สนุกบ่ครับ
สนุกค่ะ
คือคืนใหญ่เถอะวะ บ่เสียวอ่ะ
มากเลย
วันนี้ขึ้นขึ้นแรงมากครับวันนี้เพราะว่า
เก่งมากค่ะเอ็มวันที่สามแล้วค่ะเด้อ
เพราะว่าวันที่สามแล้วขึ้นเลยแรง
ไม่ได้ไม่ได้มาเล่นเสียใจแล้วค่ะ เสียใจแล้วเลยก็มาเล่นหาดเจ้าหลาว้
เอ ย
ที่สามวันที่สาม
คลื่นนี่มาแรงตลอดนะครับ
มาเร็วมาแล้วถ่ายอันต้นขึ้นมาเยอะๆน่ะ
ต้องหันหลังใส่นะครับ ขยับไปอีก
มามามา
คลื่นคือแห้งครับ
ตอนนี้มีสองสาวสาวที่สามยังไม่มา
สาวสามกำลังเปลี่ยนสิ้นอยู่
สาวสามกำลังใส่ชุดเปลี่ยนชุด
ต้องหันหลังใส่นะครับ
แม่เขาหูแล้วบัดนี้
ขึ้นแรงมากนะครับ เพราะว่า
เล่นเล่นครบครบเขาหูแล้วเขาได้
ต้องหันหลังใส่มาแรง ขึ้นนี่มา เสมอต้นเสมอปลายครับมาแรง
เล่นคุ้มค่าหรอค่ะ เสียขาดเลยค่ะ
เสียขาด ขึ้นแห้งหลายเสียจนขาดครับ
เสียขาดเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว วันนี้อากาศดีๆครับตอนเย็น ของคืนเย็นวันที่ยี่สิบแปดนะครับ สนุกจริงเลย โอ้ยคักแล้ว คลื่นวันนี้แรงมากนะครับ ลง
ไล่เราไปของข้องมือเลย
หลงเออ คลื่นพัดแรงมา ตอนนี้น้องพอดก็เดินมาแล้วครับ
สนุกสนุกสนุกมากเลยโอ้
คลื่นแรงมากจนหลงเอ๋อนะครับ หลงเอ๋อเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสือขาดจงปองแกงฟัง
โอ้ยเนี่ย
เออคลื่นแรงมาก แล้วก็เค็มด้วยนะครับ
เค็มเลยค่ะ ก็ก็เหยียบที่แล้วค่ะ